แข่งค่ะทางมาเลยไปพี่น้องทุกคนค่ะทุกคนค่ะลูกมาห้องมอขี่เสลิงเสลิงคายมาลงไปยุ่งอ่ะไปเน้ะพี่น้องคลิปเปิดภาพมาอีกทีอ่ามันต่างกันไปใเนี่ยอยู่กับอาร์ตี้พี่น้องอะบ้านนี้อยู่ห้องมอดูด้วย มหน่วดกลับมาอย่างเร่งด่วนพี่น้องเลยตอนนี้ครับเป็นเวลาอ<ม>เกือบเที่ยงคืน<ม>เป็นยังไงอาการไม่หยาดท่น<ม>่างคืนได้แด่ไประ

mời chồng nguyễn nó mời chồng nguyễn nhạc mời chồng nguyễn nhạc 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 nguyễn กับากาสัตย์พอดีสบายดีเลยพีน่น้องช่วงนี้เป็นเวล่าเพียงขึ้นพีนพ่นอ้องกลับมาจากพารามเังไงพอดีมาแบบเร่งด่วนเลยพี่น้องทางนู่นหนวจและเข่าโรงมอเนาะพี่ว่ามนีก็ถือว่าสองรอบเลยพีน่น้องตอนเช้ากมาลกลับไปหนะึ่งรอบนึงก็ไปแกับเมื่อ,อ,อ,มอเดืนนอนนิสอาการบอดีขึ้นต้องห่างเนาะ แั่พี่ทั้งเมย์เปนโทบอกว่าลูกทั้งข้าถึงทั้งยังก็เลยอาการคือเรากลับมาหมอคลินิกลาวเบียด่นอยวนนี้ครับข้างขึ้นหรืเนาะไม่ข้างู่ได้มันนีร้ได้เมื่อนะัอทัชีวกระเจ็๊ยบหรอวะกระเจ็บเรื่องหนึ่งได้ท่นหยดกระเพนะ แล้วจีบยดได้มันแล้นี่ยังว่ามันยดได้นี่นั่นที่เปนบรยดนพากันมาโชว์มึงง่ายที่นี่เลยง่ายมากที่นี่มันนี่เลยเหมือนมันจะนอนทานี่เลยว่โอ้ยทานี่กันเล้ยงไม่นอนนะเลี้ยงไม่อนนะนะในยงเราเปิดจองเลยจองมันต่วนกันบ้องเลยอืมดีกว่ามันตอนทำไปตะกี้แต่ว่ามันนอนหนัก ແລ້ວມັນມັນເມືອນະອາໂຕນັ້ນເນາະໄປອັນໂຫນະພິ นี่ก็บัวลอยเทไรเนี้ยเป็นนั่นแม่มาต่อใช่ลูกอีกแม่ก็ถอดะล้มมัน่ใครแล้วก็ให้นวดลงมาอันนี้ลูกเป็นมันเบาไว้เลยติดจากแม่ไปเลยพ่อแม่มันเป็นไข่สามมือทีมือนี่ยังแต่กันยังไข่นาะในบัวมันจะไข่กับไข่โชว์มือจือยาไปกินอยู่นี่ อเดือนไข่ขกันเียกไปอนอนกับใครนอนกับประพมนะท่าเียบพาไปรอบเช่าเมี่ยวัวพามารอบเด้อเมื่อเรมื่อเดียนสองรอบพี่น้องไปตอนแรกกหน่วกสิบวสิบปมาหรือไม่ก็ปีมาทั้งน่วยก็ได้สร้างแทงกสีไว้เลยพี่น้องตามุ้ยรถขอไปมือนนี่ดีทั้ง ห้านที่ว่าตัดส,นะสังเสียคนบบกขาส่งหนุ่บ้านเทิม่มนะเนาะคนของรชวเทิมที่นี่หนุเลยคิดว่ามือเศร้าสิสิไปอ่าไหนทังนง้นพอโรงพัดขึ้นไปแก้เอา,ปาไปดอกเลยเนาะแต่ที่นี่ต้องต้งถามหนุ่มขึ้นไปรอกไปหนอเพราะว่าหนุามา่มครับมารอาการของลูกคน พี่น้องไว้น้อบอกพี่น้งไว้น้องบไปนี่นะนนะสจากมตี่นี <right ่บ่ยนิ่งคนกแต่างนอกจาางมันนอนพัทนนคนบ่กินข้าวอ่ะจะมือนข้าวอยังกินนั่นนี่เนาะกินกแล้วก็งื้อเป็นนี่แ

แต่สะเพ้ซื่อ่แสักสเข็มบริตัวบริตวปกติคนคือจ้าเลือดตัวนี่ยนะตตอันนี้ต่เบิ่งคอเบิงนั่น้าเป็นเป็นเล็เป็นาเป็นเลยเปว่าเป็นยังษาเรียมากะนอนปกติกะมีแห้งนะกระตกระเย็นช่วยตื่นขึ้นมาหอบหั ปวดเป็นเงิโตหอนเป็นมาทเจ้าแล้วอีน้องลงไปแล้วกปวดนี่เป็นน้องเปิดไมออกพอดีเป็นจีตื่นนอนเป็นจียิมใหญ่เนี่ยนางนจามพแล้วแบบเพิที่จามแล้ว ว่าลูกง่วงอาการนักให้กระดาษเดี๋ยวงู่งจะได้กลับมาเียดก็เป็นหว่วงลูกก็เป็นหว่วงพะโล้เลยห่วงจะได้จะเป็นอะไรรับฟังกับฉันฉันนอนฉันนอนมันมาหนิมารถไฟนะ หึงเลวลาถ่าเเยเสด <laughs> ่งแล้วเดี่ยวเส<อ> <laughs> ด flag, ง็งม,มา,กกามงสมเสดงเสงม่จิ้มเป็นแหน่นี่ยคิดสภาพผ้ในตาล้งวยขี่ชาเล่งมากแบบรนทางแบบว่นเจ้าสถิมันเกิบโจ๊เจ็บเป็อแหน่ไหมมามาหอดมองหนึ่ง,งนี่ทังเณรดค่าแล้วกัตะแบกกันลงพยุ่งค <laughs> <laughs> นลง,ง <laughs> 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 ยุะมอยาห้ยุ่งค่กี่ตัวเลอบอะนยุ่งเสด็งวะ่ชาเลงเ็งค้า ทางบ้านค่ะเปนดอกคนกคนห่ักคนถุกคนะเอาลูกมาอรงสยาบาลขี่เสล่งเล่งไขมาลงไปยุ่งนี่มันมืดมืดเล่งอย่างบวตายอยูเลยพี่เสล่งอย่างบวบตายอย่เลยขี่เล่งี่อาปนค้มจังนะจำได้ี่ไปกันกบกันเปนเฮดนะ ตอนแรกคิดว่าเป็นว่าไข่เนืแล้วอ่ะตังหนูก็เลยไข่และมีเหงน่อเนาะเขาอเ่ไรมาไบัวนชิ้นเขามาหน่อยมาแรงเถอนะน้องก็นอนหนเจ้าบุกเ้ามากระยาตัว่ะห้า้็โจ้นักห่าโัวนักอันนักโัวห่าเดืนไข่แต่ไปบ้วเขาไหมมาเนี้ยแบบที่แดง่าชิ้เขาและไข่ว่าอันนี้กัอีเดือนมามันอยากเข่าเย็นซื่ออีเดืนมันมาย้อนจยเข่าเย็น ก็ไข่ไอ้พีหอมน่ีเขวว่าด้บป่าก็กินอย่างนีลเลรากินเขา่าชองคำขแล้วหน้าไม่นนอมหก้เลยอม่มาแต่นหน้าแล้วออนนแต่นห,นแนนหน้าอะไกินเข่าวาซีกินเน่ยวาซีอาบน้ำอาบนได้แล้วคอยัวอาบนอนแล่จะยววามไปกินเววข่าอ่ะแม่แม่ถอดบมูหนากว่าตื่นมาเราจะกินหมมกินหมมแล้วสัตออกมาในี่งห แล่นรถดมาจากพรานจะไก่จะไก่มาฮอตพี d d ่ชมวงนึงชมวงนึงเจ้าันเว่าอยู่คอยไม่เป็นเนี่ยตอดเวลาเลยอ้าวคอยวัวเป็นนะถูกผู้ใดกัน้าข้าวแล้วถูกยุงโมก็อยู่วามาเนี่เพราะว่า น้อยนักทีผมเป็นนักนี่โอ้ยพี่น้องไม่ได้สภาพไม่ดีเลยเนี่ยนักแล้วไปอะไรนักเลยปกติไข่ธรรมดานี่โอ้ยไม่ได้ดูวิธีกนว่าไข่แบบเออเน้าหนี่ถยในทางพนักอดีนี้เขาโบนั่นนะค่นักแบบโบนั่นเนื้อทาดิ่งเชยเลยทางพนักอดีนี่ผมมีนอนนิ่งอีกอ่ะตั้งแม่ใช้ชะโลมากันเล่นนางเล่นแล่นไปล่นมาอยู่คนเดียวอะไรวก็ท่าเมื่อไร่แปลกแต่ว่ามือพนพนนอนนาน นักแขนงแม่เหนนมนนนอนออือนน้าพอดีเป็นเมื่อพอดีเป็นกับอ่านอนกลคืนชองคืนนะบอกออกแต่แขนเลยแบบนอนเต็งแขนแม่ชองคืนปกติบเ่บเคยนอนบ่เคยนอนน้ำแขนบเ่เคยนอนแขนแล้วกับบ่เคยม้วนหมอนอมบ่ได้นอนม้วนหมอนช่องคือนนอะดึกหน่อยถ้ามันบ่สบายนอนก็นอนไม่ได้อนะีคิดเอบอง์มาคืนนี่มันบ่ได้นอนมาคืนก็ต้องนอนว่ามันหลามันคืน เราจะพ่อพี่ช้างเ้อเลี้ยงงออ่างไขเนีปาา้าาอย่างมาขึ้นเด้อกเพาหจนขาดเนี่ยกะเาะเห็ดป่านนี่นะัดแข่กันไว้นะค้ะขบอกนี่เหลือนี่เหลือันนี้นะคำนองนี่ยคตื่นนี่เนาะคำอารมณ์รอนนี่ตื่นแล้วกี่นี่คนไปใจเงินอันคารุ่ย่าอจะอยู่นแบว่ามึงมึมาแหบไเงินใจเท่านั เป็นหลอกก็ว่ามันเป็นชุดเปนปัช้มากแล้วก็เอาบินไปเอาเบิ็บนล่านไปไปเบิรล่อนไปจะพอขยานอนอยู่เร่งอีกขันใส่อีเมื่นกันใจมาอีกรวมรวมความหอมนอนอีกบอรวมเบินแล้วแต่ว่าอใช้เม่นต่างหากเป็นปัญชัอีกขัเช้าก็ใใสขัดเช้าก็บเป็นเบิ่งอาการก่อน เมืนตัวอาการเรเล่นพนยันเขาไข่ืนนี่หลักไปมา,ปมาล้านไปนี่คือรวมไปชิดล้วทั้งขาหองขาอยู่ยาแต่ว,ตว,ตวนี้เรมอื่นใชหมสุปแล้วมือเดียวนี่มือนี่บ <ทำ S 1> นว่าม,มืออื่นเช่าอีกน,ะนั่2 2> <3 S 1> <า>นม่ไ้แสองสาล้านเลบสามล้านไปสองลานแปดสองล้าแปดยังไปรวมคาทัาเดอีกใช่ เป็น็ังว่าเป็นรบาวเหนคาน้ำมันี่เนาะอเนาะ่แจมีรถใหญุ่มีรถมอไซค์คุจุกแรวันนี้เสียค่ามอลูกซ้ายวิธีปสามล้านเนาะล้านคับบเป็นยเนาะยืมยืมใช่ได้ไหมคะมีเงนยืมคือยืมใช้ยืมปลาแมววะ มาตอกตมมาย่คับแป้น้งชุกตอนกีตมเริ่มยังคาเด็งเาะประชุมเข้ามาแล้วแมบนันแหรอเขาเหงนแล้วแบบยังคากีตนมเลยตอนลงไปอยู่อย่าจย่าขดย่าอะไรเง้ยมันมืดย่าขนะ คำนั่นอนๆก็ตื่นได้เนาะผ่บนนอนบอกป้าเลยแม่รับเนป้าเลยอันตี้ไข้อันตี้ไข้เรื่กระเทามากมมที่นี่บ่เป็นไง บ้านค่ะบ้านสบายนะหลังจามาเป็นไข่ยุ่งกันแล้วพอผลตรวจน้องบุญออกมาไข่นี้นะไข่นั้นชอบไม่ออื่นบ่ผลตรวจเลือดก็ใช่ผมกมุกมุดมาเลยไข่เรื่อยเลยน้องพี่น้องก็คลิปนี้ก็วู้ยอย่างไรน้องพี่น้องก็ลงหนวดมา หาลูกอยู่ห้องหมอล่าเวียดหี่ว่าคลินิกล่าเวียดเนาะมายังเร่งด่วนได้พี่น้องเนาะขอโทษขอให้พี่น้องที่เพิ่งจะกลู่มจับคนเนาะลูกหลานมาทวกความจำเป็นได้พี่น้องเลยเนาะจริงๆกาแฟอ่างปรีให้เป็นลงมาเราหนู่ก็ปร้วงแล้วแต่เราอยูนน้นไม่บ้วนแล้วกันอันนี้เป็นเป็นห่วงลูกเพิ่นคออยเาอุ่นใจแต่ไม่บ้วนอยู่ปกติอะไรเว้นนี่ค่ะ

กินเอตลอดช้าสี่ชั่วโมงใช้คันได้เแสดงยาดนะนี่บอว์อ๋นี่เราพี่น้องพาลูกหนุ่มหนุ่มมาหาหมอพากันยอยู่คุึงตึงตื่นมาไอเนาะอ่ะชนะการชนะคลิปนี้กับวิญญาณพี่น้งนองน้องระกาศได้ ก็อข,อขอบคุณกับคุณนทางพ่อแม่พี่น้องที่เบิดสกู๊ตพุ่นนะ่าจะกล้าติดตามนะครับสมให้กำลังใจกับทางหน่วยมันึยตลอดเมึงเมึงในบ้านขามาสันน่าให้ทั้งเชียร์ทั้งใจกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ